สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Milinda And Family นะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Sakura SchoolSimulator นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ปราสาทเจ้าหญิงนะ เพราะว่าวันนี้ เราจะมาเป็นเจ้าหญิงหนึ่งวันนั่นเองนะคะ นี่ใส่ชุดสวยและสีชมพูหมดเลยนะ นี่คือเจ้าชายเรา แต่ว่าเราต้องแต่งตัวให้เขาก่อน นี่นายเป็นตำรวจตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันไม่ชอบนาย เดี๋ยวจะไปส่งที่โรงพักเอาซะเลย เดี๋ยวขอจับมือเขาก่อน เราจะวับไปที่ เดี๋ยวมีคนเห็นว่าเราไม่ใช่เจ้าหญิงจริงๆ เราวับไปที่พระราชวังเลย เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวเพิ่งวับเดี๋ยวเพิ่งวับ แก๊งยากุซ่านะ เดี๋ยวเราจะมาตรงนี้ แก๊งยากุซ่าไม่พอ เราต้องมาหลบตรงนี้ก่อน โอเค ต้องมาหลบแต่งตัวที่บ้านหลังนี้นะคะ นี่ตรงนี้เลยเนี่ย ห้องแต่ละอันไม่มีอะไรหรือเปล่า ไม่เคยรู้เลย นี่แหละ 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 หน้าแต่งตัวนี้นะ ฉันไม่แอบดูหรอก ฉันจะนั่งอยู่ตรงนี้ โอเค โอ้ นั่งสวยค่ะ นั่งสวย เดี๋ยววันหลังจะใช้ชีวิตอยู่บ้านแต่หลังนี้ มีน้ำยาอะไรอยู่ อะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย อะไรอ่ะ ช่วยฉันด้วย ช่วยด้วย ไม่น่ากินเลยอ่ะ ช่วยก่อนนี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บนึงขอว่าไปที่บ้านเราก่อน ช่วยด้วย ช่วยด้วย เดี๋ยวต้องเปลี่ยนชุดก่อน อย่านั่งนั่ง นั่งนั่ง เอานั่งก็ยังไม่หายอีก จะเป็นอะไร โอ้ย เดี๋ยวนะ ต้องเปลี่ยนชุดก่อน เปลี่ยนไม่ได้เหรอ เปลี่ยนไม่ได้เหรอ ทำไมเปลี่ยนไม่ได้อะทุกคน แล้วเราจะทำยังไง เราไม่น่ากินน้ำยานี้เลยอะ ทำไง แล้วมันจะหายไปได้ยังไงเนี่ย
ฉันถึงต้องเข้มแข็งต่อไป
โอ๊ย ไม่ไหวจริงๆ ไม่ไหว ไม่ไหว
จะไม่ได้รักฉัน
ไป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  ไปต่อ นี่อย่างเนี่ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย โอ๊ย อะไรก็ไม่รู้ ไม่น่ากินเข้าไปเลย กะจะมาเป็นเจ้าหญิงสวยๆ กลายมาเป็นหนอนยึกยือไปแล้วทุกคน โอ๊ย เดินอย่างนี้เหมือนคนบ้าเลย เดินแบบว่าเป็นงูยึกยือเลยอะ ทุกคนเราไม่ไหวแล้วนะเนี่ย ไปเจ้าชายไปแต่งตัว เดี๋ยวฉันยืนรออยู่นี่นะ เดี๋ยวต้องติดกำแพง ติดกำแพง ดูสิ เป็นอะไร เดี๋ยวจับมือ ก็ยังเป็นอยู่เนาะ รออยู่นี่นะ เอาหายแล้ว เย้ หายแล้ว เอา ลืมไปไม่มีที่ตู้เสื้อผ้าหรอ เอา ไม่มีตู้เสื้อผ้า ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็หาย อาจจะเสียเวลาหน่อยนะ รออยู่นี่จ้า โอเค เข้าไปในห้องแต่งตัว แต่งตัวเลย ทุกคนเสร็จแล้ว เอ้ย ไม่ใช่อันนี้ ชุดนางพ่อมดนะ หรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นพ่อมดดีไหม ไม่เอา ไม่เอา เราบอกธีมแล้วบอกธีมเลย เดี๋ยวครั้งหน้าจะให้ดูนะว่าเราจะมาเป็นพ่อมดยังไง โอเค แต่งใหม่ แต่งใหม่ อันนี้แล้วกันนะ โอเค ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยน อุ๊ย กวาง กวาง กลายเป็นกวางน่ารัก แถวเนี้ยมันเป็นชุดคริสต์มาสหมดเลย เราจะเอาทุกชุดเลยนะ จะหาทุกชุดเลย อันนี้ ชุดอะไรอ่ะ อัศวินแน่ๆเลย อ้าว นี่ไงดาบออกมาแล้ว ชักดาบออกมา เรียบร้อย เดี๋ยวเราแต่งใหม่ เดี๋ยวเรารีไปตอนเสร็จเลยดีกว่า ไป เอาละทุกคน ซึ่งเราขี้เกียจหาและ เราจะเปลี่ยน เราจะมาทำภารกิจใหญ่ๆเลยนะ เราเจอชุดนี้ซึ่งเหมือนแก๊งยากุซ่ามากๆ ชุดนี้นะคะ ชุดตัว S นี้นะ ซึ่งเหมือนของแก๊งยากุซ่ามาก เราก็เลยจะปลอมตัวเป็นแก๊งยากุซ่าสีชมพูนะ แต่ว่าเราไม่ได้เปลี่ยนทรงผมไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เปลี่ยนเป็นสีชมพู แต่ว่าถ้าเราทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็แค่ต่อสู้ แต่เราก็มันอันตรายนะ พ่อมดดีกว่าทุกคน เราจะเปลี่ยนเป็นพ่อมด เดี๋ยวหาชุดพ่อมดก่อน ชุดพ่อมดก็อยู่แถวๆนี้แหละ เอ้า ทำไมหาไม่เจอ เอาใหม่ เอาใหม่ นี่ชุดพ่อมด เอาเป็นพ่อมดสีอะไรดีนะ สีนี้แหละ โอ้ ดูลากปิวสิ ดูลากปิว โอ้ ยินเราอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราเป็นเกิร์ลก่อน ไปแต่งตัวก่อน ดีนะที่เราหายเป็นอยิกยืออยักใหญ่แล้ว เดี๋ยว แป๊บนึง แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราหาชุดก่อน ใกล้เจอแล้ว นี่ไง เรียบร้อย ป่าพ่อมดแม่มดไป เราไปทำภารกิจกัน โอ้ยอยากเป็นลากยาวอ่ะ เดี๋ยวเราต้องมีลูกเป็นแม่ เอ้ยพ่อมดกับลูกมดด้วย พ่อลูกมด แม่ลูกมด ไป เดี๋ยวเราเนี่ยจะจับมือกับเด็กคนนี้ก่อนนะ เพราะว่าจะให้เกิร์ลซื้อน้ำยาความรักมา เราคือแม่มดต้องซื้อน้ำยาความรักปะ